เรือไปตกปลาไปแม่งเสร็จพายุเข้าแล้วนี่โอ้โหเรือนี่โคลงเคลงโคลงเคลงจะบ้าตาย
เอาคุยกันไปนะครับ คุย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 กันเลยคุยกันเลย
คุยได้ไหม แต่เสียดายวันนี้ถ้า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 สุภาพมานะ
เออถึงตามมามีเฮนี่เงี้ย
โอ้โห มันบอกว่าวันนี้วันนี้จะ
ตัดตัดเพื่อนเยอะ
เออ
เพื่อนเยอะ
แต่แต่จะมีใครมาบ้างเนี่ย
หมดหมดจะมั้งยี่มาป่ะ
เราเล่นเฟซกันเนี่ยมาเยอะ
เออโอ้ย
กูจะมากูจะนี้
โซเชียลนี่มากันจังเลยนะครับ
ยอดแล้ว
โซเชียล
โซเชียล
แล้วนี่ไง
ลูกกุ้งเหรอ
มันมีเล็กกว่านี้อีกเหรอ
อ่าคุณนพดลวันนี้คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
หาเพื่อน
หาเมียใหม่
เหรอเพื่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อสมกด
สมกฎคุณไม่เจอกับเพื่อนกี่ปีละ เหรอ
โอ้ เหลือกี่ปีแล้วเนี่ยเจ็ดเจ็ดปี
ปี
เหรอ
แปดปีอ่ะ
เหรอ คุณคิดว่าเพื่อนยังอยากจะคบกับคุณอยู่หรือเปล่า
ก็ว่าอยู่เนี่ย
เลิกแล้ว
จำได้ลูก
น่าจะเป็นมือสุดท้ายแล้วครบ ถ้าไม่พาไป ถ้าเมียรู้เสร็จเรียบร้อย
เป็นลูกแพ้ปูถ้าแก่ถ้ากินนะแข็ง
มาเมียไม่รู้หรอก
ไม่รู้ วันนี้ผมผมมาตามหาเพื่อนนะไม่มีใครพบ
เอาวิดีโอเหรอ
เขาห่วงมากนะมาตาม
โทรมาถามนี้ปิดเครื่องหมดแล้ว
นี่ครับ หนีหมดแล้วขอไปครับ ครับ โอเคเชิญครับอ๋อเจ้าเนี่ย
กลับบ้านนะขับรถเอง
ถ้าเมาก็ให้ลูกขับให้ นะ พกมาที่ผ้าห่มหมอนเต็นท์นอนข้างทางแล้ว
ขับได้ไหมคะ ขับได้ไหม ขับรถได้ไหมอ่า
คิดของแล้ว
ตัวเดียว
แต่ตอนทำแม่ทำคนเดียวเนาะลูกไม่ได้ทำพ่อไม่ได้ทำเลย หน้าเลยเหมือนแม่
ป่าน้ำคนเลี้ยง
เปลี่ยนไม่ได้